ไหมเดี๋ยว
มาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเอ้า
แต่งกับเขาเถิดน้องคู่ของที่สมกัน แม่ตะกงไม้มันยังไงลูกนั้นได้คนดี พี่รู้อยู่แก่ใจ ว่าปีใหม่คู่กว่าน้องนาง ขอไปตามทาง ชีวิตคนข้างถนน สมกับแม่น้องดา ว่าไอเสียเดชคน คำนี้ก้องอยู่รู้ตน จนแล้วต้องเตรียม เตรียมเต็ดลาวันวิวาห์กินดองของน้องละอยู่อายสู่เขาว่าได้คนได้ตามสกุลหากมีบุญเพิ่นอวดแข้งศักดิ์ศรีพี่นี่เป็นคนทุกข์สู้เขาว่ามีใด ไล่มันไปลูกเอ้ยอย่าสนมันเลย ให้เสียเวลา ไอ้คนที่เราเมายา อย่าให้มาใครคาบ้านเรา เฝ้าสุทรละมานเสียงคำประจานจากคุณนายเล็บแดง ถูกด่าเหมือนทางก้อยแกง พี่ชะแลมช้ำในดวงใจ เปิดลาให้ตามใจเพิ่นสา เอาหน้าให้แม่ฟังเท่าแก่เพิ่นเบา